ไม่ต้องข้างนอก
มาห้องแกงอยู่นี่มึงอัน คันมึงแน่จริงมาเลยไม่ต้องจะเอาชายพ่วงมา
อะไรกูค่ายรถตู้จอยมึงค่ายไรรถมึงรถไรโอ้เด้ มึงไม่ใช่ค่ายตู้จอยได้นะมึงไม่ค่ายตู้จอยได้นะ
ใช่นะ
มึงค่ายไร
แท็กซี่เหรอจอย
มึงไปเลยรถมึงค่ายจอยได้ไหมมึงอย่ามามั่วนะ มึงไปเลยรถมึงค่ายจอยได้ไหมมึงอย่ามามั่วนะ
ไม่ได้ใช่นะ
โอ้เด้
มึงแม่จริงเลย
เอาเลยมึงค่ายจอยมึงค่ายไร
กูค่ายจอยอยู่
มึงค่ายไปได้รถไรมึงทำโดไง
แล้วกูค่ายจอยมึงบอกกูค่ายไหน
มึงค่ายไรรถมึงไล่ก่อน เออได้มึงค่ายค่าย มึงไง
มึงอะไร
มึงไงดี
มึงไปกูข้างนอก
มึงไม่ต้องข้างนอกตรงนี้เลย
แกตรงนี้แล้วมึงมีตังค์ซื้อกับปั๊มไหม
มึงค่ายจอยได้ไหมรถมึง
กูค่ายได้ กูค่ายจอยไม่ได้เผื่อนี่ค่ายจอยอยู่
ท่านผู้ชมครับมาดูคลิปเหตุการณ์ที่ท่าอากาศสนามบินนานาชาติกระบี่ครับ ระหว่างผู้ประกอบการรถโดยสารหรือแท็กซี่ที่ใช้คำพูดด่าทอท้าตีท้าต่อยเพื่อที่จะแย่งชิงผู้โดยสารที่ลงมาจากเครื่องบินครับทั้งเอะอะโวยวายกันลั่นจนทำให้นักท่องเที่ยวนั้นส่ายหน้าโบกมือบายบายกันครับต้องบอกแบบนี้นะครับว่าทุกครั้งที่มีผู้โดยสารลงมาจากเครื่องเหล่าบรรดาผู้ประกอบการแท็กซี่เนี่ยก็จะรีบมาชิงตัวผู้โดยสารกันเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นทุกวันครับบางครั้งถึงกับต่อยตีกันก็มีครับจนทำให้ผู้ที่พบเห็นรวมทั้งผู้โดยสารก็เอื่อมระอาไปตามๆกันงานนี้หวิดวางมวยโชว์ชาวต่างชาติกลางสนามบินครับ
ไปกูข้างนอกไป
ไม่ต้องข้างนอก
มาห้องแกงอยู่นี่มึงอัน คันมึงแน่จริงมาเลยไม่ต้องจะเอาชายพ่วงมา กูค่ายจอยกันค่ายจอยค่ายแท็กซี่
มึงค่ายเลยมึงค่ายจอย มึงไม่ เดี๋ยวมึงดู
กูค่ายจอยตั้งนานแล้ว
มึงค่ายจอยมึงค่าย
มึงอยากค่าย
มึงค่ายดีก็แล้วกัน
มึงกับเพื่อนอะไรค่ายดีก็แล้วกัน
มึงงั้นไปเสิร์ชหนังสืออ่านกันบ้างนะว่ามึงงั้นค่ายจอยได้ไหมนะ
กูค่ายได้
มึงอย่ามาเซียนกับกูนะ
มึงอะไรอย่ามาเซียน
กูก็อยากรู้กันว่ามึงไปตามรุ่นนี่ค่ายจอยได้ไหม
แต่มึงก็ค่ายไม่ได้
มึงค่ายได้ปลื้อนี่กูตามสักที
แต่ใครจะค่ายได้จอย
เจ้าของคลิปเล่าเหตุการณ์แบบนี้ครับว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมที่ปล่อยให้กลุ่มคนเข้ามากระทำความผิด ทั้งการยื้อแย่งผู้โดยสารมีทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ทั้งที่ตัวเองนั้นไม่ได้มีรถสาธารณะ การจดทะเบียนให้บริการอย่างถูกต้องตามกฎหมาย แต่ก็มีการชูป้ายพร้อมกับราคา โดยบุคคลเหล่านี้จะเดินหาลูกค้าทั้งภายในอาคารและนอกอาคาร ซึ่งก่อนหน้านี้ทางท่าอากาศยานนานาชาติกระบี่ก็ได้มีการประกาศห้ามเนื่องจากเป็นพื้นที่พิเศษพร้อมมีการดำเนินคดีบุคคลที่กระทำความผิด แต่ก็ดูเหมือนว่าจะแก้ปัญหาไม่ได้ครับและนับวันภาพต่างๆเหล่านี้ก็จะยิ่งปรากฏชัดเจนมากขึ้น แต่ก็มีการตั้งคำถามไปถึงหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นท่าอากาศยานสำนักงานขนส่งจังหวัดให้เข้ามาตรวจสอบรถแท็กซี่หรือที่เรียกว่ารถผีเหล่านี้ครับว่าถูกต้องหรือไม่หากปล่อยไว้เช่นนี้นะครับอาจส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์การท่องเที่ยวของจังหวัดกระบี่ได้ครับ